เรื่องของการบุกชิงทองกันที่จังหวัดลำพูนค่ะ
อืม ครับผม
ซึ่งทางตำรวจภูธรจังหวัดลำพูนนะคะ ก็ได้จับกุมอดีตตำรวจก่อเหตุจี้ชิงทรัพย์ ร้านทองเยาวราชกรุงเทพภายในห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีสาขาลำพูน ชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดลำพูนพร้อมด้วยชุดสืบสวนตำรวจสถานีตำรวจภูธรนิคมอุตสาหกรรม เข้าจับกุมร้อยตำรวจเอกพิชัยอินตปันอายุ 61 ปี อดีตรองสารวัตรสืบสวนภูธรจังหวัดลำพูน ผู้ต้องหาก่อคดีบุกชิงทอง ที่ร้านทองเยาวราชกรุงเทพภายในห้างบิ๊กซีสาขาลำพูนที่แยกดอยติ ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์สายเชียงใหม่ลำปาง ขณะที่กำลังพยายามหลบหนีนะคะ ก่อนที่จะนำตัวไปชี้จุดที่นำของกลางเป็นสร้อยทองจำนวนมากไปฝังดินในพื้นที่ของตำบลป่าสักค่ะ
ทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 พลตำรวจโทปิยะตาวิชัยนะครับก็ได้บอกว่าเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีผู้ก่อเหตุได้สวมเสื้อชุดไรเดอร์ส่งอาหารใช้มีดจี้ชิงทรัพย์แม่ค้าร้านขายของชำบริเวณถนนรอบเมืองในอำเภอเมืองลำพูนนะครับได้ทองคำหนัก 5 บาทแล้วหลบหนีไปจากนั้นวันที่ 25 กุมภาพันธ์ครับได้มีผู้ก่อเหตุ ก็แต่งกายคล้ายกันเลยนะครับใช้ปืนบุกจี้ชิงทองห้างทองเยาวราชกรุงเทพในห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีลำพูนได้ทองคำไปกว่า 76 บาทซึ่งทั้งสองคดีผู้ก่อเหตุใช้รถจักรยานยนต์คันเดียวกันและมีพฤติกรรมอำพรางตัวนะครับขับรถหลบมุมกล้องตามถนนสายต่างๆชุดสืบสวนภาค 5 ก็ได้พบข้อพิรุธจากการใช้รถก่อเหตุ เมื่อตรวจสอบพบว่าเป็นรถของร้อยตำรวจเอกพิชัยอินตปันอดีตรองสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูธรจังหวัดลำพูนนะครับจึงได้ขยายผลสืบหาอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุ ก็พบว่าตรงกับปืนของร้อยตำรวจเอกพิชัยจึงได้รวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับโดยได้ของกลางนะครับเป็นสร้อยคอทองคำ 23 เส้นแหวนทองคำ 9 วงปืนพกสั้นขนาด 9 มม.จำนวน 1 กระบอก รถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda PCX สีขาวดำหมวกกันน็อก 1 ใบส่วนแรงจูงใจที่ใช้ในการก่อเหตุคาดว่าผู้ต้องหาก่อเหตุนะครับเพื่อนำเงินมาใช้หนี้ตอนนี้ทางตำรวจก็ได้นำไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคดีที่ชาวลำพูนรวมไปถึงจังหวัดใกล้เคียงให้ความสนใจในการติดตามเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นอดีตตำรวจด้วยค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ได้ทองไปตั้งเยอะแน่ตั้ง 76 บาท
ค่ะ ใช่ค่ะ